สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันเดิกๆ 4 ทุ่มครึ่ง คาแต่เล่นสร้อยเล่นแหวนอยู่ สูตรมื้ออื่นวันที่ 8 มาแล้วเด้อครับ มีสองสูตรเหมือนเดิม สูตรหนึ่งก็ได้ 4 กับ 7 ตามสถิติ สูตรนี้ก็บ่ปานใดครับ แล้วแต่คนมัก สูตรสอง บวก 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 ไล่ลงมาเรื่อยๆ เหลือ 7 จนได้ตัวเทียบก็คือ 85 สูตรสองก็ได้ 85 พี่น้อง มื้ออื่น 80 81 85 โอ้ มีแต่ตัวมักออก 50 59 55 57 ฮอด 84 ฮอด 45 53 ออกเกือบว่ามันคู่เดือน จั่งใดก็ ผมก็มักสูตรสองคือเก่าเด้อ <laughs> เป็นหยังดี นี่ตามสถิติเลยพี่น้อง สูตรหนึ่ง 6 มื้อ บ่เข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่มื้อ สูตรสอง คำนวณมาแต่วันที่ 1 ระยะเวลาส่ำกัน คือ 8 มื้อ โอ้ย 7 มื้อ บ่เข้ามื้อเดียว อันนี้ก็ให้พี่น้องตัดสินใจกันเอาเอง แต่ส่วนผมก็สูตรสองล่ะพี่น้องเอ๋ย มื้ออื่นก็โชคหมานโชคดี โชคดีโชคหมาน สู่ผู้สู่คน มีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกให้เต้ากินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีครับผม ฝันดี